สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป ไม่ใช่
เอ้าไม่รู้คุณก็ถ่าย
ไปแล้ว
อยากเรียน
แล้วก็จะขับรถเล่น แล้วสิกลับบ้าน
นี่เราเจอ สุสานควย ใหญ่
นี่ควายตายอยู่ตรงนี้
ใช่ควยตู้
ควาย ใหญ่ๆ เราสิเลี้ยวไปทางนี้ เอ้ย
อือ เขาก็ปลูกอยู่ทาชายแดนคือเขาน่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลุมไหลหลุมไหล
ปลูกที่สูง มันคือสิเป็นหยัง
หลุมไหลมากเลยค่ะทุกคน
แบบนี้เนาะ
อืม
ที่เราจะจากที่นี่ไกลเนาะ
อืม อืม
ทุกคนนี่คือ ทางนี้มันก็จะเป็นป่าสามารถมีเห็ดเพาะได้เด้อ
แล้วก็ไถขึ้นเออ มันจังบ่
เห็ดเพาะเห็ดปวกเห็ดหยัง
อืม
ป่าก็จะมักมีเห็ดนี่แหละ ดู เออบ้านไผ่นะ
เรื่อง
โน่นบักงามนึงเด้อ เบิ่งหญ้าเบิ่งเขากับหญ้าเขาเจ้าเป็นงามงาม
เขางง
งามค่ะ
เขาตัดยังไงได้วะเขางงอยู่ฮะเนี่ยไอ้กองเนี่ย
งามแน่
เขาเขาทำไมมันกระจายอยู่เธอ
นี่พอเฮาคุยกับแม่เด้อ
ฮะ
พี่น้อง
ไปสั้นไหน
ไม่ได้เกิด
ตกลมแล้วนะ
ว่า
ใบสั้นกับบกองดอก
บักคอ อันนี้ โอ้ยนี่ค่ะจ้า
ใช่แม่ก็ได้
กินหมูนี่เบิดเลย เนี่ย
เอ้ย เออ พ่อใหญ่ยังก่อน เอ้ยพ่อยังก่อน
โอ้ยเหมาผู้เดียววะนี่ ล้อเล่น
เออรถ
เดี๋ยวแล้ว
รถสวนไปสวนมา พ่อนี่เป็นทางเพื่อนโมหนูนี่โม เพื่อนโมหนู
ไปทางไหน
ชื่อบิ๊กเอ็ม พ่อ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ไหนนี่เหรอ
นี่อ่ะเพื่อนใช่ เพื่อนเพื่อนหนูนี่เพื่อนเพื่อนหนู ผู้ชาย นั่นนะ
ถ่ายในถนนเฮ้ย
นั่งเล่นเหตุการณ์บ้านอยู่หั่นนะ
หนูคือบ่เห็น
บอก ซาบูลาบูลาบูนี่น้องสาหลวง น้องสาหลวงใหญ่มาก ยังลึกอีกด้วย ใหญ่แถมลึกนะคะ ตอนนี้จะเป็นที่ทิ้งขยะ ของ บ้านเมืองประชาชนประเทศประเทศไทยนะคะ
โอ้โห ก็เห็น
ขายเอาเงินไปเฮ็ดอย่างอื่นเด้อเว้ย
ก็เห็นว่าเขาทำไมเขาเขา
พ่ออยากไปเที่ยวตรงนู้นด้วยอ่ะ
ขาย ขายจะได้ขายได้สอง
พ่อพ่อ
เขาก็มาตรวจสอบ
โอ้ ขึ้นมาแล้วก็มาสร้างเขาก็มาบอก แล้วก็กำลังตาม เขาไปดูได้สอง
โอ้ บ้านตู่นะคะนี่นี่นี่บ้านตู่น้อย
นี่เนี่ยเขาให้ก่อน แล้วเขาเข้ามาซื้อเยอะ
คือบ่ย้ายไปอยู่พุ่น
นี่
ฮะ
ย้ายไป
เอ้าหม้องศาลาหม้องศูนย์เด็ก
โอ้เสียงดังไม่เกิดเนาะ
แล้ว อันเรือนเจ้าของ
ก็จะมีป่านะคะอันนี้ บ้านที่คนไม่ม
ของส่วนรีวมตัวเว้ย
ใคร อยู่แล้วนะคะ
ก็สีเป็นเวลาที่ แปดโมงถึงกี่โมงก็ว่าไป
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
นี่กระรอกไหมนี่กระรอกไหมลูก
ไหน
อืมเข้าเลย
โอ้ยกระรอกสวยจังเลย
ถ้าได้บายบายนั่นแหละ
บ๊ายบาย